พอสุดนะ
ครับ ขบวนรถดีเซลรางธรรมดาเที่ยวล่องนะครับขบวนที่ 408 กำลังจะผ่านจุดตัดรถไฟบ้านปิน อำเภอลองจังหวัดแพร่นะครับ เวลาตอนนี้นะครับเวลาบ่ายโมง 42นะฮะ ก็เราอยู่ซุ้มกลางกันถนนบ้านปิน ซุ้มสวยงามเหมือนเดิมนะครับ สวยงามนะฮะซุ้มนี้นะครับ มาจากทางนู้นนะฮะ รถปลายทางนครสวรรค์นะครับ ก็เครื่องกั้นก็มีการเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนคานกั้นใหม่นะครับ เปลี่ยนอยู่หลายจุดตัดเหมือนกันนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนไฟไซเรนเป็น LED นะครับพร้อมใส่กรงมาแล้วครับเปิดบูดมาแล้วนะฮะ มาแล้วนะฮะ มาแล้วนะครับอันนี้กำลังจะเข้าสู่สถานีรถไฟบ้านปิ่นนะฮะ ขึ้นแล้วนะครับ ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเป็นจุดตัดหนึ่งนะครับที่มีความสวยงามมากเลยนะฮะ อันนี้เจ้าหน้าที่เป็นคนดูแลจัดการเองทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนั้นนะครับก็จะเป็น สถานีรถไฟบ้านปินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางที่มาจากสถานีรถไฟผาคันนะครับอุโมงค์ห้วยแม่ลาน นะมาจากทางลำปางนะครับก็จะเป็นมาจากตรงนี้นะครับอันนั้นก็ไปลำปางนะครับ อันนี้ก็ไปกรุงเทพนะฮะโอเคครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิป ถัดไปนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านให้การติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ